ย้อนกลับไป สี่ถึงห้า ปีที่แล้ว อาร์มมั่นใจว่าอาร์มเป็นร้านแรก ๆ ที่นำเสนอด้ามพ่นยาที่มีประสิทธิภาพสูง ให้กับชาวสวนผลไม้ และอาร์มยัง test ประสิทธิภาพให้กับลูกค้าเกษตรกรได้เห็นของจริงว่าด้ามที่ดีมีประสิทธิภาพจากแบรนด์ประเทศญี่ปุ่น มีคุณภาพที่ดีเป็นยังไง จนตอนนี้ด้ามพ่นยาจากแบรนด์ยามาโฮที่ทางมารูยาม่าไทยแลนด์เป็นผู้จัดจำหน่ายอยู่ฮิตติดตลาดทั่วบ้านทั่วเมือง และในคลิปนี้เองอาร์มจะมาแนะนำด้ามพ่นยาที่ถือว่าเป็นด้ามพ่นยาที่มีประสิทธิภาพไม่เป็นสองรองใครในท้องตลาด นั่นก็คือแบรนด์ของ NAGATA แบรนด์ NAGATA เป็นแบรนด์ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของด้ามพ่นยาติดหนึ่งในสามของโลกสำหรับคลิปนี้เองอาร์มจะมาแนะนำด้วยกันอยู่สามรุ่นสามขนาด มันมีทั้งความแรงพุ่งได้สูงพุ่งได้ไกล สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เดี๋ยวคลิปนี้อาร์มจะพาลูกค้าไปชมกันครับ สำหรับด้ามพ่นยาของ NAGATA นะครับ มันจะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันอยู่สามรุ่น ตัวแรกกันก่อนเลย มันจะเป็นตัวท็อปของเขา ชื่อรุ่นว่าอันต้าสามสาม สเปคในเรื่องของการใช้งานรัศมีในการฉีดพ่นในแนวราบสเปคมันจะอยู่ที่ สิบ เมตรถึง สิบห้า เมตร ด้วยการระยะฉีดพุ่งสูงในแนว สี่สิบห้า องศา ระยะฉีดพุ่งสูงจะอยู่ที่ สิบ เมตรถึง สิบสามจุดห้า เมตร สำหรับตัวอันต้าสามสาม แล้วสเปครูหัวฉีดที่เขาแถมมาให้ สองจุดห้า มิลด้วยกันนะ ความยาวของตัวด้ามอันต้าสามสาม จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า เซน ในส่วนของน้ำหนักโดยรวมอยู่ประมาณ แปด ขีดด้วยกันสำหรับด้ามตัวอันต้าสามสาม ตัวนี้เขาก็ยังให้ข้อต่อแปลงสายมาให้นะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้เป็นสายเกตบ้านเรา เราก็ไม่ต้องไปซื้อข้อต่อแปลงสายมาให้วุ่นวาย อย่างตัวอันต้าสามสาม สำหรับลูกค้าที่มีสวนต้นผลไม้สูงๆระดับ สิบ เมตรจนถึง สิบสาม เมตร ผมจะแนะนำให้ใช้เป็นรุ่นตัวอันต้าสามสาม มันจะมีความพุ่งได้ไกลพุ่งได้สูงมาก ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่สำหรับท่านไหนที่มีต้นไม้สูงๆระดับประมาณนี้นะครับ ด้ามอันต้าสามสาม ก็จะเป็นด้ามที่ตอบโจทย์มากๆนะครับในรุ่นตัวต่อไปจะเป็นรุ่นมินิสามสอง สำหรับสเปคมินิสามสอง ระยะพุ่งในแนวราบจะอยู่ที่ สิบถึงสิบสาม เมตร แล้วระยะฉีดพุ่งสูงในแนว สี่สิบห้า องศาจะอยู่ที่ สิบถึงสิบสอง เมตร ตัวแป้นรูหัวฉีดขนาดไซส์ สอง มิลมา ความยาวของตัวด้ามจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เซน ส่วนของน้ำหนักจะอยู่ที่ หก ขีด สำหรับลูกค้าเป็นสวนผลไม้ที่กำลังเพิ่งจะเริ่มปลูก หรือว่าปลูกไปแล้วได้ประมาณ สาม สี่ ห้า ปี อยากจะหาซื้อด้ามใช้เอาไว้เพื่ออนาคต สำหรับตัวมินิสามสอง ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มาก สำหรับระยะในการฉีดพุ่งสูง เขาก็สามารถทำได้ถึง สิบถึงสิบสอง เมตรด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นด้ามหนึ่งที่สามารถใช้เพื่ออนาคตได้อย่างสบายๆ สำหรับตัวที่สาม ชื่อรุ่นว่า แบ็คแพ็ค สามหนึ่ง สเปค แบ็คแพ็ค สามหนึ่ง สำหรับระยะฉีดพ่นในแนวราบจะอยู่ที่ ห้ ห้าถึงเจ็ด เมตร ระยะฉีดพ่นสูงในแนว สี่สิบห้า องศาจะอยู่ที่ แปดถึงสิบ เมตร รูหัวฉีดที่เขามาให้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิล ตัวความยาวด้ามจะอยู่ที่ สี่สิบหก เซน น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ สาม ขีดด้วยกัน ตัว แบ็คแพ็ค สามสิบเอ็ด สำหรับลูกค้าที่มีต้นทุเรียนสูงระดับ สิบสาม เมตรขึ้นไปแล้ว การที่ลูกค้าใช้ด้ามพ่นยาที่มันเป็นราคาถูกๆมันจะมีระยะการฉีดพุ่งค่อนข้างที่จะสั้น ดังนั้นเนี่ยลูกค้าก็จะต้องต่อด้ามไม้ไผ่ยาวๆสูงๆ เพื่อที่จะฉีดพ่นยอดทุเรียนให้ถึงยอดทุเรียนที่มันมีอายุเยอะแล้ว ตัวด้ามแบ็คแพ็คสามหนึ่งมันก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างตอบโจทย์ เพราะว่าระยะที่สามารถฉีดพุ่งได้ไกลผุดฉีดพุ่งได้สูง ระยะเขาอยู่ที่ประมาณ สิบ เมตรด้วยกัน ยิ่งถ้าเราเอาไปต่อด้ามไม้ไผ่ด้ามไม้ไผ่เราก็ไม่จำเป็นจะต้องต่อด้ามที่ยาวมาก มันก็จะทำให้เราอะน้ำหนักในการถือด้ามไม้ไผ่ในการฉีดพ่นเนี่ย มันจะทำให้เราลดน้ำหนักตรงนั้น แล้วก็ลดอาการเมื่อยล้าได้ดี วัสดุทั้งสามตัว ตัวลำกล้องเขาจะใช้เป็นสแตนเลสอย่างหนา แข็งแรงค่อนข้างที่จะมีความทนทาน มันจะรับแรงดันของปั๊มพ่นยาสูงสุดได้ถึง ห้าสิบ บาร์ ด้วยการแป้นรูหัวฉีด จะเป็นแบบสแตนเลสอย่างหนาเหมือนกันครับ ผมอยากให้ลูกค้าดูจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างของ NAGATA ทั้งสามรุ่นเลย อยากจะให้ลูกค้าดูแกนไส้ในของเขา ไส้ในของเขามันจะเป็นแกนสแตนเลสอย่างหนาเลย แล้วเขาก็จะมีปลอกพลาสติกยูนิเทนนะครับ เป็นตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการทำให้ละอองน้ำยาของเรามันฟุ้งฝอยได้ดีละเอียดนุ่มนวลนะครับ เวลาที่เราเอาไปฉีดในช่วงช่อดอกเอง มันก็จะทำไม่ให้ช่อดอกมันเกิดความเสียหาย มันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่หลายๆแบรนด์เขาไม่มีให้ อย่างตัวปลายหัวฉีดเขาออกแบบมาเป็นคล้ายๆปลายรูกระสุน แล้วก็จะมีแบบเกลียวนะครับ ไอ้เกลียวตัวนี้มันจะสร้างในเรื่องของกำลังในการสามารถที่จะฉีดพุ่งได้สูง ฉีดพุ่งได้ไกล เขาเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ product ด้ามพ่นยาแล้วก็พวกอุปกรณ์เสริมมากๆ ทั้งสามด้ามสามารถเปลี่ยนแป้นรูหัวฉีดได้เลย โดยที่เขามีแป้นรูหัวฉีดให้ลูกค้าเลือกตั้งแต่เบอร์ สามจุดห้า สองจุดห้า สองจุดศูนย์ หนึ่งจุดห้า มีให้ลูกค้าเลือกมากมาย สำหรับ trick ของผมสำหรับด้ามตัวอันต้าสามสาม ถ้าลูกค้าอยากให้ด้ามพ่นยาตัวอันต้าสามสามเต็มประสิทธิภาพ ผมแนะนำว่าให้ซื้อตัวแป้นรูหัวฉีดตัวเบอร์ สามจุดห้า เพื่อที่จะเอาไปฉีดพุ่งได้สูงได้ไกลเหมือนที่ผมรีวิวมันจะทำงานได้ดีมากๆเลย ทำไมเขาถึงให้ตัว สองจุดห้า ทาง NAGATA เขาอยากให้ลูกค้าอย่างลูกค้าหลายๆท่านก็จะมีปั๊ม พ่นยาที่มีความแรงแตกต่างกันไปถ้าใส่เป็นตัวแป้นรูหัวฉีดตัว สามจุดห้า ไปเลยบางปั๊มของลูกค้าบางท่านอาจจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพอย่างตัวมินิสามสิบสองผมก็จะแนะนำว่าอย่างตัวที่เขาแถมมาให้เนี่ยมันจะเป็นรู สองจุดศูนย์ อยากจะให้มันเต็มประสิทธิภาพผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นตัวแป้นรูฉีดตัวสองเบอร์ สองจุดห้า จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากๆอย่างตัว แบ็คแพ็ค สามสิบเอ็ด รูแป้นรูหัวฉีดที่เขาให้มาเนี่ยมันก็จะเป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมครับถ้าอยากให้เต็มประสิทธิภาพแรงๆนะท่านไหนที่แบบจะไปต่อด้ามไม้ไผ่แล้วอยากให้มันได้แรงๆเลยเนี่ยแนะนำให้ใส่เป็นรู สองจุดศูนย์ ตัวเนี้ยมันเป็น trick ของอาร์มที่อาร์มลองไป test มาให้ลูกค้าจริงๆแล้วว่าจะแนะนำว่าให้ใส่ประมาณนี้มันจะมีความแรงที่มากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันไม่ใช่ว่าอยู่ที่องค์ประกอบของด้ามพ่นยาเป็นหลักปั๊มลูกค้าก็จะต้องมีความสมบูรณ์มีความแรงที่ได้สองสายพ่นยางลูกค้าก็จะต้องได้สัดส่วนคือทุกอย่างอ่ะมันจะต้อง match กันเหมือนในคลิปเนี้ยที่อาร์มมา test ให้ลูกค้าได้ชมกันเนี่ยอย่างของผมอ่ะผมใช้เป็นตัวปั๊มฮัสต้าของญี่ปุ่นมันรุ่น วาย สี่ห้าศูนย์ ตัวนี้มันจะมีความแรงสูงอยู่แล้วอย่างสายพ่นยาอาร์มก็จะใช้เป็นสายพ่นยาของมารูนาก้าไซส์สิบมิลมันก็จะทำให้การที่ผมถ่าย test ให้ลูกค้าได้ดูมันก็เลยโชว์ศักยภาพได้ดีมากๆทั้งสามตัวเลยเดี๋ยวอาร์มจะพาไปโชว์สาธิตสำหรับต้นทุเรียนต้นนี้จะเป็นต้นที่มีความสูงระดับสิบสามเมตรโดยที่อาร์มใช้ จี พี เอส ของโดรนในการวัดอาร์มจะไม่ได้ใช้ระยะสายตาในการวัดให้ลูกค้าได้เห็นกันชัดๆจะๆกันไปเลยนะครับว่าด้ามพ่นยาของ NAGATA ตัวนี้เนี่ยทำงานได้ดีมากๆขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจสำหรับด้ามพ่นยาของNAGATAทั้ง สาม รุ่นเลย ทางร้านวางจำหน่ายให้ลูกค้าได้เลือกสรรกันแล้ว อย่างตัวรูแป้นรูหัวฉีดถ้าลูกค้าต้องการเบอร์ไหนยังไงนะครับ สามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้เลย และจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างของNAGATAคือในเรื่องของการรับประกันสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจด้ามพ่นยาของNAGATAทั้ง สาม รุ่นนี้ ผมจะลงราคาไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ และสำหรับอาร์มเองนะครับก็ฝากด้ามพ่นยาที่มีคุณภาพสูงๆ หากลูกค้าท่านไหนที่ยังมีข้อซักถาม ว่าสามารถจะใช้กับปั๊มพ่นยาของลูกค้าได้หรือเปล่า ของส่วนทุเรียนของลูกค้ามีความสูงประมาณนี้ แนะนำว่าซื้อตัวไหนจะคุ้มค่ามากกว่ากัน สามารถโทรมาปรึกษากับทาง เก้าเก้า เจ เอส เค ของเราได้เลย สำหรับคลิปนี้อาร์มขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ